โทษทีค่ะ อ่ะ อัดต่อนะคะ ขออภัยเสียงรบกวนเนาะ มันเป็นแบบ มันไม่ใช่ที่ส่วนตัว มันเป็นแบบนี้แหละนะคะ เป็นไพ่เนื้อคู่ขึ้นมานะคะ คุณกับเขามีสิทธิ์เป็นเนื้อคู่กันได้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาเจอกัน10ไม้แต่มีอุปสรรคเยอะมากนะคะ ทั้งระยะทางทั้งภาระหน้าที่ เหมือนเขาเนี่ยมีภาระหน้าที่เยอะมาก แบกรับทั้งภาระงานหรือเขาเป็นคนบ้างาน เป็นคนชอบทำงานได้นะ คนคนนี้ เหมือนแบบก็เลยไม่มีเวลานะ5ไม้ความแตกต่าง อาจจะเป็นนิสัยใจคอ อาจจะเป็นการจุดโฟกัสในชีวิตของเขากับคุณต่างกัน นะคะ หมอมีความรู้สึกว่าจุดโฟกัสหรือให้ความสำคัญ นะคะในเรื่องราวในชีวิตต่างกัน priority หลักของเขา จะเป็นการงานซะมากกว่าดูสิไพ่ถ้วย มีแค่คิดถึงคุณแต่ก็เป็นคิดถึงเบาๆแค่ สี่ถ้วยนี่เป็นไพ่แบบคิดถึงแต่ไม่ทำอะไรนะคะ คิดแต่ก็ด้วยความห่างไกลทำอะไรไม่ได้หรือคุณสองคนมีการบล็อกกันหรือเปล่า คนที่เดินออกจากความสัมพันธ์ของคุณไปหันหลังให้คุณไป8เหรียญเพราะว่าเขาเลือกความมั่นคงเลือกการงาน นะคะเห็นไหมไพ่8เหรียญ8เหรียญ10ไม้5ไม้ความแตกต่างเชื้อชาติต่างชาติต่างวัฒนธรรมนะคะเห็นไหมชาริออตขึ้นมานะคะ King of Pentacles King of Swords มีแม่ มีผู้หญิงที่แบบเป็นผู้ใหญ่กว่า หรือว่าเป็นตัวคุณแปดไม้ Queen of Pentacles แปดไม้ <coughs> เขาจริงๆแล้วเขาอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์กับคุณนะ อยากติดต่อสื่อสารแต่ทำไมไม่ทำไม่รู้นี่ไงเจ็ดดาบอ๋อ ใช่จริงๆด้วย เจ็ดดาบ ความในใจที่เขายังไม่ได้บอกก็ได้นะคนนี้เขามีความรู้สึกว่า เขามีอะไรนะเจ็ดดาบขอขยายเจ็ดดาบหน่อยนะคะ เหมือนตอนแรกคุณกับเขาก็เขารู้สึกว่าแบบ เขานึกว่าคุณแบบ คุณพูดจาไม่ดีใส่กันไหมนะThe World ก่อนที่จะจบกันมีการแบบพูดจาไม่ดีใส่กันมีหนึ่งคนทำอะไรไม่ซื่อสัตย์กับอีกคนนึงอีกคนจับได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยเป็นไพ่ของการ ให้อีกคนไปตื่นรู้ให้ไปทำนิสัยให้ดีขึ้นนะคะไพ่ Judgment ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะ ถ้าเขาทำไม่ดีกับคุณเขาทำอะไรลับหลังปิดบังซ่อนเร้นโกหกหลอกลวงไม่จริงใจ จักรวาลเหวี่ยงเขาออกไปให้คุณกับเขาจบกัน ความรู้สึกตอนนี้ที่เขามองมาที่คุณเขาอาจจะมองว่าคุณมีความลับ ปกปิดเขา อะไรหรือเปล่ามีอะไรปกปิดเขาอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ถ้าไม่ใช่เรื่องที่คุณแบบมีประเด็นกัน คนที่ทำให้คุณเสียใจเดินออกจากความสัมพันธ์ไปแล้วเขามองและรู้สึกกับคุณยังไงตอนนี้เขาก็มองว่าคุณโอเค คุณอาจจะมีการเดินทางหรือว่าชีวิตคุณดีขึ้น Queen of Pentacles หลังจากไม่มีเขา แล้วก็เขามีความคิดถึงคุณเสียดายคุณนะคะสี่ถ้วย นะ อยากพูดอยากคุยกับคุณอยากติดต่อสื่อสารแต่ว่า นี่ไพ่ของอะไร แปดเหรียญ แปดเหรียญห้าเหรียญโอ้ เหมือนเขาจะรู้ว่าคุณมีปัญหาด้านการเงินหรือเปล่า เขารู้สึกคิดถึงเขารู้สึกโดดเดี่ยวก็ได้นะห้าเหรียญรู้สึกคิดถึงรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกอ้างว้างเวลาไม่มีคุณ Queen of Cup คุณเป็นคนใจดีคุณเป็นคนที่แบบคอยให้กำลังใจคอย ดูแลเขาอะเนาะเป็นคนจิตใจดี ทำให้เขาตอนที่เขาอยู่ด้วยเขารู้สึกแบบ มีความปรารถนาดี เขารู้สึกแบบ ว่ามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า เขาอยากประคับประคองความสัมพันธ์นี้หรือเขาลังเล สองเหรียญเขามองมาที่คุณแล้วเขารู้สึกสับสน ลังเล แล้วก็อยากประคับประคองความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ อยากไปต่ออยากพัฒนานะแปดไม้ แต่ทำไมเหมือนมีคน พูดถึงคุณ ในแง่ที่ไม่ดีก็ได้นะ เขาอาจจะไปรับรู้มาเนาะ นี่ไงสี่ดาบ มีไพ่ของการบล็อกเกิดขึ้น สี่ดาบความนิ่งเฉย ความเงียบ การไม่พูดกันทำไมไม่รู้ เขามองว่าคุณอาจจะแบบ ตัดสินใจนี่ไง Eight of Swords นะคะ แล้วก็ Four of Swords ตัดสินใจแบบ ตัดเขาหรือนิ่งเฉยเย็นชาใส่เขานะ The Tower โอ้มีการตัดจบกันไป มันจบไปแล้วตัวเขาเป็นคนตัดคุณเหรอ เก้าถ้วย เขามองคุณว่าตอนนี้คุณชิลมากนะคะ ไม่ได้สนใจเขา หรือมีความสุขมากขึ้น จริง ๆ แล้วก็มองว่าคุณคือความสุขของเขาด้วย มันจบกันไม่ค่อยดี นี่คือสิ่งที่เขามองสิบดาบ เขารู้สึกเจ็บ มีหนึ่งคนทำผิดกับอีกคน ที่เขามองมา 10ดาบแล้วก็เจ็ดดาบ เนาะ เขารู้สึกเจ็บปวด เขารู้สึกผิดที่ทำกับคุณไว้เนาะทำร้ายคุณไว้หกถ้วยเป็นความรักครั้งเก่าจริง ๆ ด้วย นะคะ มี Queen of Pentacles Queen of Cups แสดงว่างานนี้เป็นรักทางเลือก มีหนึ่งคนที่มีเจ้าของแล้วเหรอ คนคนนี้ที่ทำคุณเจ็บอาจจะมีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้ว เหรอ นี่ไงไพ่ Hierophant ขึ้นมามีคนที่ทำผิดศีลธรรม Page of Wands เนาะ กลายเป็นว่าเขามองคุณยังไงเหรอ เขาก็มองว่าคุณดูมีความสุขนะคะ ส่วนตัวเขายิ่งคุณมีความสุขเขายิ่งเจ็บปวด เขาเสียใจเขาเสียดายนี่ไง10ถ้วย ถ้าเขายังไม่มีใคร ตัวเขาอาจจะเคยนอกใจคุณ ตอนที่ดีลกัน คนคนนี้อาจจะเคยไปคุยหรือไปดีลกับคนอื่น แล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้จบลงพังลง กลายเป็นแยกกันไป แล้วพอเขาหันกลับมามองดูคุณ เขารู้สึกแบบ เออ คุณดูดีขึ้นเป็น Queen of Pentacles ก็ได้ หรือในความสัมพันธ์นี้มีรักเราสองสามคน แต่ไพ่มันยังไม่ขึ้นสามถ้วยนะ เขามองว่าคุณมีความสุขอยู่กับครอบครัวดีนะคะ การงานเติบโตก้าวหน้า คุณขยัน คุณทำงานหนักนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองมา เขาคิดถึงคุณ รู้สึกอ้างว้าง รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกว่าคุณคือบ้าน คุณคือครอบครัว10เหรียญ